อ่ะจบอีกรอบหนึ่งแล้วก็ยังไม่มา เอาเอาเอาแล้วเหรอเอามาเลยดิก็ลงหมด มา ว้าว
Happy birthday to you. เย้ พี่ มีอะไรจะอธิบาย
หนูมีอะไรจะอธิบายใช่ไหมคะ
เป็นเค้กสองชั้น
ใช่
แต่แต่แต่พวกเราไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำหนาเราไม่ได้ทำหนา
เราไม่ได้ทำหรอ
ใช่
จริง
มีกล้องวงจรปิด
Trust issue โอเค ขอบคุณนะ ว้า
เออ
ต้องถ่ายยังไงวะ
พี่คิดว่ามันเป็นศิลปะ
ๆใช่มันเป็น secret พี่แก้วข้างในอาจจะมีอะไร
อ๋อเป็น secret ถ่าย
เอ
ก็ได้
รูป
อ
อ่ะวันนี้เราบอกเพื่อนๆว่างานเราเนี่ยมันจะฟ้าฟ้าขาวขาวๆชมพูชมพูอย่างนี้นะ เป็นไงผ่านไหม
เป็นไงคะ
เอ้
เออ
ย
เป็นการ mix ที่ไม่ค่อย
แอบ
match เท่าไหร่
ก็ได้อยู่
เออ อ่า
อ่ะถ่ายรูปไว้ค่อยให้เพื่อนอวยพรใช่ไหมคะ ถือไหมถือเค้กอะ
เอารักกันรักกันไหมหรือยังไง
อ๋อรักกันรักกัน เป็นไงเพื่อนๆได้เล่นเกมด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะอีกรูปหนึ่ง
เอาอีกรูปหนึ่งเหรอคะ
ฝากฝากเค้กหน่อยฝากเค้กหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ ยังถ่ายไม่เสร็จ ได้ค่ะ
มีเก้าอี้ให้พี่แก้วหนึ่งคน อ๋อไม่ใช่
อ๋อโอ๊ยอ๋อ
อ๋อตากล้อง
อ๋อ
ให้ตากล้องค่ะ
ว่าจะดูสูงวัยเกิน อ่ะฝากเค้กกลับด้วยได้ไหมคะ เอ้า พี่ไม่ฟังหนูอ่ะ
อันนี้
ไม่แอมพูดให้พูดสักนิดนึงอุตส่าห์ได้ขึ้นเวทีแล้ว
อ่า
อันนี้คือเธอแบบอันที่ตอบถูกคือตอบถูกจริงๆเหรอ
จริงจริง
จริงใช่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 
จริง
เราคบกันมาตั้งเก้าปีพี่
ใช่ จะไม่รู้ได้ยังไง
ฝากเค้กหน่อยค่ะ ฝากเค้กหน่อยค่ะ ฝากเค้กหน่อยอ่ะแล้วตอบมีข้อไหนตอบผิด
คือจริงๆอ่ะที่ที่คะแนนร่วงลงไปอะเพราะว่าไม่ได้ตอบ
ไหม
ใช่
เพราะว่ากลัวว่าตอบไปทั้งหมดแล้วมันจะได้ที่หนึ่ง
ก็มีสิทธิ์
วาซาน
อ่ะอวยพรหน่อยอวยพร
อ่า
ได้เลยก็ขอให้พี่แก้วมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้พี่แก้วร่ำรวยเงินทองเยอะๆเลยแล้วก็เลี้ยงข้าวพวกเรา Sertist
เย้ เธอจำได้ป่ะมีปีหนึ่งเธอบอกพี่แก่กว่าหนูแต่พี่ก็อย่าเพิ่งตายนะ
เออก็เผื่อไว้อนาคตไงไม่
กลัว กลัว กลัวเนาะกลัวเนาะกลัว
ใช่
อ๋อ
ใช่เผื่อแบบหนูหนูร้อยปีพี่ร้อยสิบอย่างเงี้ยมันก็
แย่กว่าเดิมอีก
อ่
อ่า
อ๋อ
า
ก็อืมนะ
โอ้ยนี่เราต้องเป็นเพื่อนกันอีกไปอีกนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ถึงร้อยปีเลยใช่อะไรอย่างงี้ก็อยู่แข็งแรงแข็งแรงอยู่ด้วยกันนานๆนะคะ
อ่า ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้วันเกิดในวัย สามสิบเอ็ด ปีของพี่แก้วเป็นเป็นปีที่ทำให้พี่แก้วมีความสุขในทุกๆวันไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้มีเรื่องให้ยิ้มตลอดเวลาเป็นพี่แก้วที่มีความสุขอยู่เสมอมีคนดีๆอยู่รอบกายแล้วก็ได้เจอแฟนๆที่น่ารักอยู่ในตลอดการเดินทางเลยแล้วก็ขอให้ได้มีสิ่งที่พี่แก้วอยากจะทำอะไรก็ตามแต่ขอให้พี่แก้วได้ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
รุล่วงไปได้ด้วยดีเจริญเจริญค่ะ
สาธุ
อยากให้ ว้าวไหมพี่ม่อมอ่ะ
ทำไมพี่ทำไมมันเป็นสีชมพูอ่ะ
มากกว่าคนอื่นเขาเลยอ่ะ เออ
ทำไมดำอ่ะ
ก็ขอให้พี่แก้วไม่เจอเรื่องที่ทำให้ทำให้หุบยิ้มในวันที่ยิ้มได้ ขอให้ไม่เจอเราเหรอ
เราเหรอ แปลก
ขอให้ไม่เจอแบบเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรอีกเพราะว่าที่ผ่านมานี่เจอเยอะเลยปีชง แบบ พี่แก้วมีเหตุด่วนเหตุร้ายเยอะอะเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเออ
เออแบบก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง แล้วก็ก็ <laughs> แล้วก็ขอให้คนรอบข้างก็ระวังด้วย เอออะไรขอให้ขอให้โชคดี โชคกลางๆก็ได้แบบไม่ต้องโชคร้าย
ก็ได้ถ้าไม่ดีมากก็ขอให้ดีอะไรอย่างงี้
เออคือ คือถ้ามันไม่ดีอ่ะก็ขอให้กลาง
อ่ะกลางๆไม่แย่ขอให้
อ่ะขอให้ไม่แย่
ๆขอให้ไม่เจอเรื่องแย่ๆไง
ไม่แย่ขอให้ไม่แย่
อ่า
เออใช่ถือกล้องมานี่ได้ถ่ายไม่ได้แบบ
เออ ถ่ายแล้วเมมจะเต็มแล้วเนี่ย
โอเคโอเคนั่นแหละก็เพื่อนขอให้เจออะไรดีๆแล้วไงหนูก็ขอให้ไม่เจออะไรที่ร้ายๆ
อ่
อืม
อ่า
เอาเราก็หายเลยดิเฮ้ย
า
<laughs> อยากเล่น
โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาวันนี้ด้วยเอ่ม จริงๆเราก็ได้ไปฉลองวันเกิดด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือ วันเกิดเป้ก็เป็นสี่คนนี้วันเกิดพี่ก็เป็นสี่คนนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่ง
ใช่ ก็สี่คนนี้
ใช่ก็เป็นแบบว่าสี่คนนี้มาหลายปีแล้วที่เราอยู่ด้วยกันก็ขอบคุณมากๆที่ปีนี้แบบเออก็ แบบหลายๆคนก็บางทีก็มีคิวไม่ว่างแต่ก็ดีใจมากที่อุ้ยทุกคนว่างตรงกันวันนี้พอดีแล้วก็ดีใจที่มาทันนะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ขอบคุณที่แต่งตัวมาตรงธีมด้วยน่ารักมากนะคะขอบคุณที่มาวันนี้มาอวยพรให้พี่มาถือเค้กมาร้องเพลง Happy Birthday นะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณนะ Love you โอเคบายเอ้ยตีตูดทำไมอ่ะ อย่านะสาววาย